สวัสดีค่ะคุณหมอ วันนี้ดิฉันจะมาหาหมอเพราะว่าดิฉันโดนมีดบาดมือค่ะคุณหมอ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ต้องรักษา
รักษาเลย รักษาเลย รักษายังไงก่อนเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ ทำแผลให้เลย ได้ไหม
ชั่งน้ำหนักก่อน
นี่ไง ทำแผลให้ก่อน
เดี๋ยวพวกเราศึกษา จะดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อ๋อแล้วก็คุณหมอก็มีคนไข้เป็นเบบีด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ แป๊บนึงดูก่อน
มีพลาสเตอร์ไหมคะ พันให้เลยค่ะ พลาสเตอร์พันกรุ๊บกรุ๊บกรุ๊บเลยค่ะ
ต้องใช้มีดต้องใช้สองอันเลยต้องใช้สองอัน
อ๋อ
มีไหมอ่ะ อันนี้ของเขาอันนี้ของพี่
สมมุติเอาก็ได้ค่ะ จะได้หายค่ะ
แป๊บนึงต้องหายามาดู
เอายามาทาค่ะ
ยานี้เนาะ โอเค แล้วก็ยาอะไรอีก ยาพิษ
<laughs> โอเคค่ะ ใส่ยาก็หายแล้วค่ะคุณหมอ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คุณหมอมีเด็กในการรักษาด้วย4คนเลยเหรอคะ คุณหมอเนี่ย เด็ก2คนนี้แล้วก็เด็ก2คนนี้
เดี๋ยวคุณหมอตรวจฟันให้สองคนเนี่ย คุณหมอจะตรวจฟันให้สองคนนี้เลย
ฮะ
หมอจะตรวจฟันให้
คุณหมอจับเด็กมาตรวจหรือยังคะ พาน้อง2คนเนี้ย มาชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงหรือยังคะ
อาปะ อาปะ
หืม
อาปะ
คุณหมอตรวจฟันหรือคุณหมอตรวจอะไรอ่ะ
เอานี้
หืม
มันเป็นของตัวเองแหม วันนี้ทำอะไร
คุณหมอชั่งน้ำหนักให้ดูหน่อย <coughs>
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ฮะ
เอ๊ะ
เครื่องชั่งน้ำหนักใช้ได้หรือเปล่า
ทำงานหน่อย
แล้ววัดส่วนสูงล่ะคุณหมอวัดเป็นหรือเปล่า <laughs> โอเค โอ้คุณหมอพาน้องมาชั่งน้ำหนัก <laughs>
นี่ไปเป็นอะไรดี
โอเค